ความเดิมจาก episode ที่แล้วนะคะ ที่พาเพื่อนๆมาดูการตกปลาพาเจ๊งของเรา แล้วปิ๊กก็ทิ้งท้ายไว้นะคะท้ายคลิปว่าวันนี้เราจะไปนัดดูกล้อง DJI Action 4 ที่เราดูไว้เป็นงานมือสองนะคะทุกคนก็จะเอามาไว้ถ่ายงานถ่ายคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูนี่แหละค่ะ หลังจากนัดกับพี่ที่เขาขายกล้องกันเสร็จสรรพนะคะ เราก็แยกย้ายกับน้องกลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมตัวค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปโรบินสัน8ริ้วกันต่อ วันนี้มีมากมายหลายเหตุการณ์เหลือเกินค่ะ1วันพันเรื่องตั้งแต่เรื่องดีๆไปจนถึงเรื่อง fail ๆกันเลยทีเดียวไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือร่วง ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ พวกหมวกกันน็อก กระเป๋าคาดเอวอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ หารองเท้าผ้าใบเสื้อแขนยาวใส่ให้เรียบร้อย ส่วนน้องแมวนี่ปิ๊กเทอาหารไว้ตั้งแต่กลับมาแล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะได้กินข้าวอีกรอบนี้รอบเย็นหรือรอบดึก วันนี้เราก็เลือกใช้เป็น ADV 650 เอ้ย ไม่ใช่ ก็เป็น ADV 350 ไปนะคะ ก็จะได้ขับชิลๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีใต้เบาะเอาไว้ใส่ของใส่อุปกรณ์ที่เราจะไปรับมาวันนี้ค่ะ ส่วนน้อง 650 ข้างๆ นี่คือปิ๊กเตรียมจะปล่อยน้องนะคะ ให้กับเจ้าของคนต่อไปได้ดูแล แต่ตอนนี้เรายังตามหาเจ้าของน้องไม่เจอนะคะ ก็ยังว่ากระแสช่วงนี้คือฮิตกันไปแนวแบบว่ารถสกูตเตอร์ซะมากกว่านะคะ ออโต้ขับง่ายๆ แต่ถ้าอย่างเป็นเมื่อ 9 ปี 10 ปีที่แล้วนี่คือบิ๊กไบค์นี่เป็นอะไรที่บูมมาก ก็เลยขายออกยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อปิ๊กมาได้เลยนะทุกคน ไปกันค่ะวันนี้เดินทางทั้งหมด 105 กิโลเมตร ไปกันที่โรบินสัน 8 ริ้วหรือว่าโรบินสันฉะเชิงเทรากันค่ะ เริ่มเดินทาง 17 นาฬิกานะคะ หรือว่า 5 โมงเย็นนั่นเอง เอาละค่ะในที่สุดก็เดินทางมาถึงที่ 8 ริ้วแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จอดพักรถกันอยู่ที่หน้าค่ายพลร11นะคะ ก็จะเป็นที่ประจำที่เราชอบมาจอดแวะพักกันค่ะ ออกจากบ้านมานะคะ จนถึงจุดนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกับ 15 นาทีค่ะ ถือว่ากำลังดีนะคะ เราก็ไม่เร่งไม่รีบจนเกินไป เพราะว่านัดพี่เขาไว้ช่วง2 ทุ่มค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:15ก็เดี๋ยวจอดพักรถพักคนกันก่อนค่ะเมื่อยมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ออกไปใช้แรงนะคะ ไปทำกิจกรรมตกปลากันมา ค่อนข้างที่จะเมื่อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ
ปิ๊กว่าการขับรถมอเตอร์ไซค์ไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ย ส่วนตัวปลายทางก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะไปอยู่แล้ว แต่ที่ได้อะไรมากยิ่งกว่านั่นก็คือการเดินทางนี่แหละค่ะ เราจะได้เจอสถานการณ์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ แม้ในหลาย ๆ ครั้งนะคะ จะเป็นเส้นทางเดิมๆ ถนนเดิมๆ แต่แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์แต่ละวันนั้นก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันก็สนุกตรงที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทางนี่แหละค่ะ เป็น moment ที่แตกต่างออกไปในแต่ละครั้งเลยนะคะ พักร่างกันแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาอันเหมาะอันควรไปค่ะ ออกเดินทางกันต่อ จากตรงหน้าค่ายนะคะ ไปถึงโรบินสันนี่ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียว เดินทางช่วงเย็นๆ4-5 โมงเย็นแบบนี้นะคะ อากาศแบบว่าดีมากค่ะ ช่วงพลบค่ำดีหน่อยนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสดีค่ะ เดินทางช่วงหน้าฝนนี้ก็ห่วงอยู่แต่เรื่องเดียวนี่แหละค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ เตรียมชุดกันฝนถุงคลุมกระเป๋า แล้วก็ที่คลุมรองเท้าไปด้วยก็ดีค่ะ ที่สำคัญหาที่จอดใส่ชุดกันฝนให้ทันนะคะ เดี๋ยวเปียกซะก่อน ในที่สุดก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิ๊กมาที่นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ได้มาประสบพบเจอในวันนี้ก็คือมันแปลกแตกต่างออกไปจากรอบที่แล้วนิดนึงค่ะปิ๊กก็รับบัตรคิวนะคะ ตาม step เพื่อที่จะเอารถเข้าไปจอดค่ะ
อันนั้นก็150มาพี่ ทำไมจอดได้อะ
หนูมารอบที่แล้วเขาให้หนูเข้าไปจอดในเนี้ย อ๋อ แต่ว่าหนูมารอบที่แล้วจอดตรงนั้นได้
ให้500ขึ้นไปใช่ไหม อันนี้250อันนู้น150ผมเปลี่ยนน้องผมเป็นหัวหน้าอ๋อโอเคโอเคโอเคพี่
สรุปว่ารถเข้าไปจอดในโซนที่บิ๊กไบค์หรือว่ารถขนาดซีซีเยอะๆเนี่ยเข้าไปไม่ได้แล้วค่ะ แต่รอบที่แล้วนะคะ ADV มากัน 2 คันเขาก็แนะนำให้เข้าไปจอดด้านในได้ค่ะ รอบนี้เราก็คิดว่าเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยจะวนรถเข้าไปจอดตรงนู้นค่ะ ไปไปมาๆพี่เขาบอกว่าจอดไม่ได้นะคะ ก็ไม่ว่ากันค่ะ
แค่แอบงงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีรถที่ซีซีน้อยกว่า 500 เข้าไปจอดได้
ก็เขาอาจจะเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะคะ แต่ก็ยังแอบไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันค่ะพี่เขาก็ทำตามหน้าที่นะคะแล้วก็เอามาจอดในโซนมอไซค์ทั่วไปเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ไปนัดเจอกับพี่คนขายกล้องกันค่ะ ปิ๊กมานั่งรอด้านในแป๊บเดียวเองนะคะ พี่เขาก็ตามหลังมาติดๆเลยค่ะ มาถึงก็ไม่รอช้านะคะ แกะกล่องเช็คสินค้าก่อนเลย กล้องตัวนี้ที่ปิ๊กมาดูนะคะ เป็น DJI Action 4 ค่ะ ถึงจะเป็นงานมือสองนะคะ แต่ปิ๊กรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ อุปกรณ์เขาก็ได้มาครบกล่องนะคะ แถมน้องยังสภาพนางฟ้าด้วยนะคะ หลังจากที่ได้รับกล้องไป 1 วันนะคะ ปิ๊กก็นำไปใช้เลยค่ะ ทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคนะคะ ไม่มีปัญหาติดขัดใดๆเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่าพี่เขาแนะนำดีมากๆเลยนะคะ สงสัยตรงไหนพี่เขาก็ตอบคำถามให้ได้หมดเลย แล้วพี่เขาก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับแฟนแล้วก็เจ้าตัวเล็กด้วยจำมัมน่ารักสุดๆ พี่เขาเป็นกันเองสุดๆเลยนะคะ พอปิ๊กบอกว่าจะซื้อกล้องไปทำคอนเทนต์ลงช่องนะคะ พี่เขาก็ขอช่องทางการติดตามปิ๊กด้วยค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมอบสินค้าค่ะใครที่สนใจกล้องมือสองสวยๆ กล้องทำ vlog นะคะทำวิดีโอปิ๊กแนะนำนะคะ ติดต่อมาที่พี่เขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวปิ๊กจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันขอแวะไปเล่นกับตัวเล็กสักนิดนึง ใจจริงนี่อยากบีบแขนบีบขาบีบแก้มน้องมากเลยนะคะ เดี๋ยวเผื่อว่าเรามีแบบเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆที่สกปรกนะคะ เดี๋ยวจะไปติดน้องเอาได้สำหรับวันนี้คือประทับใจการซื้อขายกล้องสุดๆไปเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดู อะไรอะ
เมม
memory card ใส่ กล้องกันต่อชั้นสองชั้นสองปะ เดี๋ยวเราไปตามหา memory กันนะทุกคน ตอนนี้กล้องก็คือเป็นตัวกล้องเปล่าๆกับอุปกรณ์ เดี๋ยวไปดูกันที่พี่เขาแนะนำมาว่าจะมีหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปเทียบราคากันว่าจะประมาณไหน
นี่ไงเมม
ว่าดูแล้วไม่มีที่ต้องการนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงค่ะทุกคน ข้างหน้าโรบินสันที่เรามา ซื้อกล้องนะทุกคนที่เรามารับกล้อง ตอนนี้เขาจัดมีแบบบูธของกินเพียบเลยอ่ะ น่ากินหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราไปเรียนเลือกของกินกันนะทุกคน เราจะได้อะไรกินบ้าง
ได้ของกินที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หาที่นั่งเหมาะๆข้าวเย็นวันนี้ก็น่าจะเป็นอาหารรอบนี้แหละค่ะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะทำให้เราใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมากขึ้นจริง ๆนะคะ เหนื่อยก็จอดพักที่ไหนก็ได้ หิวก็สามารถที่จะแวะกินอาหารข้างทางที่ไหนก็ได้ ชอบตรงที่จะจอดจะเข้าจะออกไปมาที่ไหนมันก็สะดวกสบายค่ะ แล้วมันก็ฝึกให้เราเป็นคนที่เรียบง่ายขึ้นไปในตัวด้วยนะคะ เอาละค่ะ ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ ได้รับกล้องมาแล้วนะคะ แล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านกันค่ะ มาแบบตัวเปล่านะคะ วันนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกนี่ก็มีเปียกแน่ๆนี่ขนาดแนะนำให้คนอื่นพกชุดกันฝนนะคะ แต่ว่าตัวเองลืมเอามาเองซะงั้น ไปค่ะออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้ฟ้าก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ค่อยๆขับกลับบ้านกันไปค่ะพึงคำนึงไว้เสมอนะคะ ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หมุดขาด
เชี่ย เอาจริงดิ เฮียตกใจหมดเลยอะ
หายแล้ว
งานงอกแล้วทุกคน
งอกเลยอันนี้งอกจัดเลย
เราเอาไปเซ็ตมาแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้ เฮียตกใจหมดเลยนะว่าเสียงอะไรอะตอนแรกอะ ไงทีเนี้ย เราเปิดไฟฉุกเฉินไว้หน่อย แล้วมันจะขับกลับบ้านได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง โทรหาช่างก่อน
เฮ้ย
ไปดีกว่า
งานเข้าแล้วทุกคน ร้องกลางทางเลยเมื่อกี้น่ากลัวมาก โอ้ย เธอเขาขาสั่นเลยอ่ะเขานึกว่าเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คือเสียงมันเป็นอาการนี้เลยเหรอถ้ามันเป็นอ่ะ
ใช่เสียงแบบนี้น่าจะชุดก็คือปัญหาเนี่ยเสียงชุดข้าง ตอนนี้เสียงชุดข้างแต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
เชีย ย
ถ้าสายพานขาดล้อไม่น่าหมุนอยู่แล้ว
หลังจากที่รอกันไปพักหนึ่งนะคะ ในที่สุดช่างก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ เวลาก็ตีไปประมาณ 3 ทุ่มครึ่งได้แล้วค่ะ จริงๆนี่ควรจะถึงบ้านตั้งแต่ช่วงประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆเลยนะคะ แต่ดูแล้วไม่น่ารอดค่ะ มาถึงทางช่างเขาก็เช็คนะคะ แล้วก็ลองดูตรงชุดข้างให้ค่ะ ไปๆมาๆนะคะน็อตดันไปติดอยู่กับตัวชุดข้างเนี่ยค่ะ ตรงชาม งานงอกหนักเลยค่ะ เอาไม่ออก
ไม่ออกอีกไป
<laughs> แล้วนี่คือสีหน้าของคนที่รู้ตัวแล้วนะคะ ว่าจะต้องจกทรัพย์ออกจากกระเป๋าเพื่อซ่อมรถ
ต้องเย็นไปทีนี้สตาร์ทไม่ได้เลย
เสียงดังกว่าเดิม เออไป เดี๋ยวพี่เขายันไปให้
ไม่แกก็นั่งผมได้แกไปนั่งความเพียงก็ได้นั่งดูแลผมเนี่ย
ได้ได้ค่ะ
ตาหลับเดี๋ยวเข้าเลนนี่ไปเลย โอ้เอาเรื่อง ไหวอยู่พี่ไหวอยู่
โอ้
โอ้พี่
ถึงปั๊มตรงนี้นะคะ ให้ช่างจอดพักก่อนค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่างานจะงอกขนาดนี้นะคะ ช่างก็เลยติดอุปกรณ์มากับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะเพราะงั้นก็ต้องยันไปซ่อมที่บ้านช่างนะคะ อีกรอบนึงค่ะ โอเคค่ะ ตัดภาพมาที่บ้านช่างเลยนะคะ ปิ๊กมาถึงก่อน เพราะว่าหลังจากนั้นปิ๊กก็นั่งรถเก๋งมากับแฟนช่างนะคะ ก็เลยถึงบ้านก่อน เคยมาที่นี่ประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนะคะก็มีลูกแมวคอกหนึ่งค่ะ กลับมารอบนี้มีลูกแมวใหม่เพิ่มอีกแล้วค่ะ พอเอากลับมาเช็คที่ร้านอีกรอบนะคะ ตัวน็อตที่มันติดอยู่กับชามมันเอาไม่ออกอะทุกคน พี่เขาก็เลยต้องขับรถนะคะ ที่ทั้งที่แบบเสียงดังแบบนั้นอะไปให้อีกร้านนึงค่ะ เขาใช้อุปกรณ์เพื่อที่จะเอาตัวน็อตออกให้กลับมาก็คือได้ข่าวร้ายค่ะ ต้องยกน้องเข้าไปซ่อมที่กรุงเทพนะคะ ดูค่ะเจ้าของรถถึงกับนั่งจ่อยกันเลยทีเดียวค่ะงานนี้ต้องฝากช่างดูแลแล้วค่ะ ทางพี่ช่างเองเขาก็ใจดีนะคะ ให้เรายืมน้องจิ้งหรีดน้อยนะคะขับกลับบ้านก็รออีกประมาณ 2-3 วันนะคะ เดี๋ยวก็กลับมารับรถกันค่ะ ส่วนวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปโดยที่ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะทำใจนะคะ เพราะว่ารถใช้ไปเรื่อยๆ มันก็ต้องมีปัญหาไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ใครจะคิดว่ามันจะมาเป็นวันนี้ ยังนะคะทุกคนมันยังไม่หมดค่ะความโหดร้ายความโชคร้ายมันยังมีมากกว่านั้นอีกค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้โห นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยกูจะบ้า คือแค่รถเสียนี่มันก็ทุกข์ระทมมากพอแล้ววะนี่มาได้ครึ่งทางนะ อีกไม่นานก็จะถึงบ้านแล้วอ่ะ โอ้ยยังจะมาโดนฝนอีก เข้าเขตกบินบุรีก็คือตอนนี้ฝนหยุดตกไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าน้ำก็ท่วมแสดงว่าก่อนหน้านี้คือแบบตกแรงมากอะแต่ตอนที่ปิ๊กขับไปตอนนี้มันก็ยังมีแบบแอบปล่อยๆอยู่เลยเฮ้ยไม่น่าทักว่าอากาศดีตั้งแต่แรกเลย หน้าฝนก็คือหน้าฝนนะเนาะไว้ใจไม่ได้จริงๆ จอดเติมลมกันนะทุกคน ตอนนี้ก็คือ แอบง่วงนิดหน่อย
ต้นท้ายยางหน้า25หลัง33โอเคหน้า25หลัง 33
โอเค อันนี้เราก็เปิดดูตามที่เขาแนะนำ เอาไม่รู้จะเติมเท่าไหร่ โทรศัพท์ก็
โอ้ยเบาหวังเลย
ขึ้นฝ้าไปแล้ว หนึ่งตากล้องมี3ตาตอนนี้ขึ้นฝ้าไปแล้วหนึ่ง แต่ก็ยังพอถ่ายได้อยู่ ก็จะถึงบ้านอะไรประมาณ10 กิโล 10 กิโลเนาะจะถึงละ
ใช่
เป็นรถที่ทางช่างเขาให้เรามาสแปร์ก่อนเนาะใช้สำรองใช้ไปก่อน
โอ้โห มีอยู่ไม่ถึง20อ่ะ
เนาะ
ขี่มาได้ไงวะกู
น้องลีด ก็เป็นรถที่ดีนะที่นั่งมาก็รู้สึกว่าโอเคมากๆมันนั่งแล้วแบบก้นมันแบบเต็มนั่งเต็มที่ดีแล้วแบบ
อันนี้เบาะปาดบางนะเนี่ย
ขาหนีบแบบ มันพอดีกับตัวรถดีอะเรารู้สึกว่ามันแบบเหมาะกับไซส์เราด้วยไง
ถ้าเบาะเดิมนะ นั่งนี้อยู่
เบาะปาดนะแต่ว่าก็แบบ
ถ้าปาดตรงกลางอะสบายกว่านี้อีกอันนี้เขาปาดบาง
ถือว่าเป็นรถที่แบบ ใช้งานดีอีกคันหนึ่งเลยนะ ฮะ
ควรมีเก็บไว้อะจริงๆรุ่นเนี้ย ไว้ใช้
ใช้ดีเลยอะฝนก็เล่นงานเรามาตั้งแต่
แล้วไม่ประหยัดด้วย โคตรประหยัดอะขี่มา
โดนฝนไปประมาณ ก็ครึ่งทางระหว่างที่จะถึงบ้านอะทุกคนคิดดูแต่ว่ามันตกไปแล้วเรียบร้อยน้ำท่วมแล้วแถวนี้ก็จะน้ำท่วม ง่ายหน่อย พรุ่งนี้ก็ที่บ้านมีงานเช้าอีก ตื่นเช้าด้วยนะเนี่ยจะตี 1แล้ว จังหวะนรกมากอะวันนี้
จริงๆถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะมันถึงบ้านก่อนฝนอีก
อุ้ยเราจะถึงบ้านตั้งแต่ช่วง 3-4 ทุ่มแล้ว
โอ้โหสะดวก
รถดันมาเสียก่อน
ใช้ที่ไหน ฝนลงนี้
โอเค let's go อีกประมาณ10 กิโลเมตร ฝนเริ่มมาอีกแล้ว
ในที่สุดก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ลำบากตรากตรำกันมาอยู่หลายชั่วโมง การเดินทางก็แบบนี้แหละค่ะ สนุกบ้างเหนื่อยบ้าง อาจจะมีเปียกฝนบ้างนะคะ ก็เป็นสีสันหนึ่งอย่างนะคะ ของการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์สิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำใจยอมรับนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนๆเพราะต่อให้เราเครียดหรือว่ารู้สึกแย่ไปมันก็เท่านั้นแหละค่ะ อยากเดินทางให้สนุกก็ต้องรับได้ทั้งทุกข์และสุขค่ะ วันนี้ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเลยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
อยู่ไหนอะ ทวินบาล็อก อย่าขยับเดี๋ยวสับพี่กำย้าย ทำเต็นท์ไว้นะคะเผื่อแบบฝนตกอะไรประมาณนี้ก็ จะได้แบบมีที่หลบเนาะ
และจุดจอจุดใดนะบาไลคนกระดาษสางนะมันบ่พังจังทางนะมันบ่ห่างสักกระทอได้ดอกเปีย